สวัสดีครับ ผมพันตำรวจเอกสยามอินทร์สุวรรณโนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงคราม ขออนุญาตสรุปสถานภาพกำลังพลและผลการปฏิบัติงานดังนี้ครับ 1. ด้านกายภาพ สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงคราม ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2465 บริเวณตำบลบ้านปก และได้ย้ายที่ทำการมาหลายแห่ง กระทั่งวันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 ได้ย้ายมาที่ทำการอาคารหลังปัจจุบัน ซึ่งเป็นอาคาร 4 ชั้น ตั้งอยู่เลขที่ 11 ถนนเอกชัย ตำบลแม่กลอง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม ในเนื้อที่ 14 ไร่ 3 งาน รวมบ้านพัก เป็นสถานีตำรวจโครงสร้างแบบที่ 2 2. พื้นที่รับผิดชอบ มีเขตรับผิดชอบ 137 ตารางกิโลเมตร 10 ตำบล 38,775 ครัวเรือน มีประชากร 146 คน ทิศตะวันออกติดสภ.บางโทรัต จังหวัดสมุทรสาคร ทิศเหนือติดสภ.ลาดใหญ่ ทิศตะวันตกติดสภ.ยี่สาร และสภ.อัมพวา ทิศใต้ติดอ่าวไทย 3. สถานภาพด้านกำลังพล มีอัตราอนุญาตสัญญาบัตร 71 คน ตัวคนครอง 60 คน ชั้นประทวนอัตราอนุญาต 143 คน ตัวคนครอง 61 คน รวมปฏิบัติงาน 121 คน 4. สถานภาพบ้านพัก บ้านพักของข้าราชการทั้งสัญญาบัตรและชั้นประทวน รวมบ้านพัก 15 หลัง เรือนแถว 4 หลัง แฟลตใหม่ขนาด 4 ชั้นจำนวน 1 หลัง สร้างทดแทนเรือนแถวเดิม ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแม่กลองติดโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้า ซึ่งมีทัศนียภาพที่ดี 5. สถานภาพด้านอาวุธปืนและยานพาหนะ มีอาวุธปืนพกกึ่งอัตโนมัติ และปืนเล็กยาว ปืนลูกซอง รวม 246 กระบอก ปืนไฟฟ้า 4 กระบอก เสื้อเกราะ อุปกรณ์ stop stick 1 ชุด รถยนต์ 20 คัน รถจักรยานยนต์ 68 คัน 6. ด้านการปรับปรุงอาคารสถานที่ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากประธานกตตร สภ.เมืองสมุทรสงคราม ในการปรับปรุงโรงอาหารเรือนแม่กลอง พร้อมจัดสวัสดิการโครงการอาหารกลางวันทุกวันราชการ ปรับปรุงที่พักสายตรวจตำบลต่างระดับ ซ่อมแซมระบบประปาทั้งอาคาร 7. ผลงานดีเด่นในระดับภาค 7 โครงการ smartsafetyzone ได้อันดับที่ 4 การยกระดับการให้บริการประชาชน ได้ลำดับที่ 2 ฝึกประกวดแถวและยุทธวิธีตำรวจได้อันดับที่ 4 ผลการปฏิบัติด้านคดีฉ้อโกงทางออนไลน์ ได้อันดับที่ 1 และต่อไปขออนุญาตนำเสนอผลการปฏิบัติทั้ง 5 สายงานเชิญรับชมครับ
พร้อมปฏิบัติครับ ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจโทสุเจตนาคมณีรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงครามนะครับ จะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องการไกล่เกลี่ยคดีอาญาในชั้นสอบสวนของพนักงานสอบสวนนะครับ คือทาง คู่กรณีสามารถที่ประสงค์ที่จะเข้าสู่การไกล่เกลี่ยคดีอาญาได้แต่ต้องเป็นคดีอาญาในประเภทที่เข้าหลักเกณฑ์นะครับเช่นความผิด ที่สามารถยอมความได้ความผิดลหุโทษหรือความผิดที่ไม่เสียหายต่อส่วนรวมนะครับ ถ้าคู่กรณีสมัครใจเข้ารับการไกล่เกลี่ยเนี่ยเราจะมีศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนอยู่ที่ชั้น 3 ของสถานีนะครับข้อดีของการไกล่เกลี่ยก็คือเมื่อไกล่เกลี่ยจบเป็นกันแล้วเนี่ยเป็นที่พอใจทั้งสองฝ่ายเนี่ยคดีก็จะต้องไม่ต้องเสียเวลาไปขึ้นโรงขึ้นศาลก็ได้เสียเวลานะครับครับผม
พันตำรวจโทสงัดบ้าแบบดีรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองสงครามพร้อมด้วยกำลังสายตรวจในส่วนของสถานีตำรวจภูธรเมืองสงคราม
If you come here, you have to close your bag up or just hold it really tight, close to you because there'll be pickpocketers, so you want to watch out for that.
ก็ระมัดระวังทรัพย์สินเงินทองด้วยนะครับที่ใส่ในกระเป๋านะถือให้ ดูกระเป๋าเรียบร้อยนะครับ โอเค วันนี้สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงครามลงพื้นที่หมู่ 7 ตำบล
ถ้าไม่คุ้มอย่าเสี่ยงนะครับถ้าไม่คุ้มอย่าเสี่ยงก็คือสรุปโดยรวมทั้งหมดว่าถ้าเราจะปะทะกับคนร้ายแล้วเราไม่คุ้มเราก็ไม่เสี่ยงก็
ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาฝึก stop stick เพื่อหยุดรถคนร้ายที่หลบหนีหรือฝ่าด่านนะครับ
ทุกร้อนมีภัยเรียกใช้ตำรวจเมืองสมุทรสงคราม สวัสดีครับ ผมพันตำรวจโทสงัดบ้าแบบดีรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงครามนะครับวันนี้เราลงพื้นที่เพื่อมาประชาสัมพันธ์18 กลโกงออนไลน์นะครับ
ได้ติดตามนะครับช่องข้อมูลข่าวสารที่ทางท่านรองสงัด ท่านผู้กำกับสยามนะครับได้แจ้งเข้ามาในห้องไลน์ของผู้บัญชา ในเรื่องการดำเนินการโครงการชนยั่งยืน
ขอให้มีความสุขแล้วก็พ้นจากยาทั้งหลาย อบายมุขทั้งหลาย
ที่การ CBTX นะครับของโครงการชุมชนยั่งยืนมาร่วมกันทำกิจกรรมลงแขกลงคลองนะครับเก็บขยะ กำจัดสิ่งปฏิกูล
ทุกร้อนมีภัยเรียกใช้ตำรวจเมืองสมุทรสงครามนะครับนี่ก็เป็นนามบัตรผมนะครับ
<laughs>
Smile Smart Salute Service Mind Standard
ผมพันตำรวจโทสงัดว่าแบบดี รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงคราม
แม้ในแสงไฟจะมืดสลัว เธอไม่ต้องกลัวเหตุร้ายใดๆนี่คือโครงการของตำรวจไทย Smart Safety Zone 4.0
ผมร้อยตำรวจตรีจตุรงค์อาภารองสารวัตรจราจรเมืองถ้ามามีอะไรให้ตำรวจรับใช้ไหมครับ อ๋อรถยางรั่ว แล้วมีอะไรมีอุปกรณ์ไหมครับ มีจะทำให้เป็นงั้นเดี๋ยวพี่จัดการให้นะ
เชื่อมันอุ่นใจปลอดภัยในชุมชน จะเดินถนนกลับบ้านเวลาไหน ดินแดนแห่งนี้จะเป็นเมืองที่ปลอดภัย Smart Safety Zone
พร้อมพร้อมยังครับ shooter พร้อม พร้อม 3 2 1ยิงอาวุธปืน ขนาด 9 มมกึ่งอัตโนมัติ หมายเลขประจำปืน 52B พร้อม พร้อม ยิง shooter ตรวจอาวุธ
ทุกข์ร้อนมีภัย เรียกใช้ตำรวจเมืองสมุทรสงคราม